ครับเรามาดูคู่ชิงชนะเลิศครับ รุ่นเล็กที่สุดของรายการครับสิงห์เหล้าขาวปะทะกับเจไดสอชวนชมครับ เจไดได้แชมป์สวยงามรุ่นใหญ่ไปแล้ว1ใบนะครับ โอ้โหมาดูสิงห์เหล้าขาวครับ เจไดครับ ดูโฉมหน้าเจ้าของกว่างครับ รุ่นเล็กที่สุดของวันนี้ครับ
มันตันก่อนตันมันก่อนเต็มคาราเบลเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล
ออกมาข้ามดำกว่าปอ
เสียสิงเสียสิง
ข้ามข้าม
เสียสิง
ข้าม ข้ามข้าม
เดียว
นี่
โอ้ลุกลุกลุกเอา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  บินบิน
ถอยถอยถอยข้ามเอาข้ามเอาข้ามเอา ข้ามเอาข้ามเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ข้ามข้ามข้าม
ถอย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 
นี่ เตะไปข้ามข้ามอะไรเนี่ยบอกแล้วข้าม
มันจะมีแหงแล้ว
แตกแล้ว แตกแล้ว ขาสองแล้วแล้ว ข้ามแล้ว เข้าไปเอา
นี่หัวนี่หัวนี่หัว
ข้ามเอา ข้ามเอา ไปบอกมาข้ามไปบอกมาข้าม
ตีละ
รถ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 
โอ้ใจเย็น
5
ไปยังไปยัง สองครับ
เจไดขึ้นนำ 1-0 ครับได้หนีบครับ5วินาทีครับหนีบติดอีก1นาทีครับ
คำเดียวอยู่
ใครทำคะแนนถึง3คะแนนก่อนชนะนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดวงยัง
ครับครบ1นาทีครับแยกครับแยก มาเรียบร้อยครับ 2-0 ครับ 2-0 ครับโอ้โหเจไดขึ้นนำ 2-0 2 คามครับถึง3คะแนนก่อนได้แชมป์ไปนะครับ ครบ1นาทีครับ ได้1แต้ม ได้1แต้ม
ไปเลยไปเลย
มาครับ แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียว เจไดยิ้มแล้วครับ เจไดบอกว่า ออกคามนี้ครับ ออกคามนี้ได้แชมป์ครับ ปาเกียรติจะน็อกได้หรือไม่ครับ สิงห์เหล้าขาวต้องน็อกเท่านั้นครับ เซตเลยเซตเลย บึ๊บโอ้ยไม่ยอมง่ายๆครับ สิงห์เหล้าขาวจะได้แชมป์ง่ายๆได้ยังไงครับ จะปล่อยให้แชมป์ง่ายๆได้ยังไงครับ ยังมีเถียงครับ โอ้โห หกขาครับ หกขาครับ โอ้โห สิงห์เหล้าขาวตีไข่แตก 2-1 ครับ เฮ้ย 2-1 หลุดมาสองเต้า
ฮะ ฮะ
หลุดมาถ้าหนีหน้านะ
มีผลนะ
ถ้ามันหนีหน้าก็ชนะไปเลย
อันนั้นโลดก้าเนาะ มันสองเต้าแล้ว
ครับ เนาะ สองเต้าครับ
เอา เพราะมันยกขา
เจได เอา ได้แชมป์ไปครับ โอ้โห ดูโฉมหน้าผู้ชนะครับ
จนน้ำพันนะ บ่ได้ เอา
โฉมหน้าครับ ส.ชวนชมครับ อ๋อ ส.ชวนชมเนาะ
เอายอกละพันเลย
ส.ชวนชมนี่เขาชอบรุ่นเล็กเลย
เดี๋ยวยอกละพันเลย
ผมยอก
โชว์หน่อยครับ เจไดโชว์หน่อยครับ ส.ชวนชมครับ
เอาถ้วยไปเป็นโชว์ไป